เมื่อวานนี้
มันก็สะขวัญนึ่งข้าว
มื้อคืนเนี่ยกู
ไม่ได้พูดนึ่งข้าวเนาะ พอได้เฝ้ามือข้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ หลายคนแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บขนาด
ไม่ก็ละเอาไปเป็นความ
มากินข้าวนำผู้สาวเด้อ ข้าวเที่ยงมารับจ้างประสบ พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงบัดนี้
อาหารหลงหลายนี่
อ๋อ อาหารเยอะแยะเลย มีทั้งของหวานของคาว ลุยตำบักหุ่งนะ กับข้าวปุ้นนะ
จำก่อน จำเอ็ด มาคิดกะ
พริกร้อนเจ้า ส้มผัก
แข็งนี้เนาะ เอา
ข้าวบ่ ข้าวโพดข้าวหยัง
เอามาเมื่อวานมันก็มีเบิดเขา
ข้าวเป็นข้าวปุ๊
ตักเอาส้มผักเจ้ามากินดู
เจ้ามากินเลย
แบ่งเอา แบ่งเอา เดี๋ยวนี้เธอช่วยอันนี้
อยู่ในโซน
ไปทางก็แซ่บแซ่บ
นี่น้ำออกก็ได้เออ
ยิ่งแต่พอไปสุด
โอ้ย
เอาออกไป
ช้อนข้าว
โอ้ ซดละน้ำมันกะ ไม่เอาบ่น้ำนะ
ไม่เอา
เอาน้ำไม่ซด
ก่อน ก่อนเนาะ น้ำคุ้นๆ อยู่ก็คือมีส้ม
เขาซื้อมาเมื่อวานนี้ผสมนะ น้ำเก่า
เบิ่ง
ก็ไปเอาผักอันเขียวปี
ส้มอยู่
เขียวปี
คำพอดี เฮ้ย แซ่บ ส้มอยู่นะ
ไม่ได้บอกเจ็ดนะคะ
ได้ปลาเขียวยงๆ อยู่
เอามาปลาแม่
มันเขียว มันเขียว มันไม่แซ่บ ซดละน้ำส้มมัน โอ้ ได้มาเอิกเสือ ตำหุ่ง ตำเสือมาเอิกย่างคักก่อน
ไปหอดเลยล่ะ
คือสีเม็ดๆ จ้ะ
เรื่องมึง
ทืนเขา ทืนเขา
ฮอดสี่แยก อันนั้นละเขา
ยังไม่ฮอด
หอนาฬิกา
ยังแล่นอยู่
เฉพาะมึงไม่ได้เห็น มึงสิเตะเขาเช้า
กินค่อยสิอยู่ไม่ได้
โอ้ ค่อยสิไปไม่ได้ ถ้าไม่กินข้าวเช้านะ ต้องได้กิน
แม่งไป แม่งไป ตักเอามา
ตักเอาไม่ได้ เดี๋ยว
เดี๋ยวละสลามมันก็กิน